นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ พวกเราทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาถึงกาลถึงเวลาที่พวกเรา จะได้พากันฟังพระธรรมเทศนา พอเป็นเครื่องประดับปัญญา สร้างสมอบรมบุญบารมีของตนเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปและแก่กล้า เพื่อจะได้สามารถเสียสละละกิเลสให้หมดให้สิ้นจากดวงใจของพวกเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชี้แจงแสดงแนะนำสั่งสอนให้พากันฝึกฝนอบรมจิตใจ เพื่อจะได้แก้ไขปลดเปลื้องกิเลสทั้งหลายที่มันมีอยู่ในจิตใจนี้เอง ให้มันหมดมันสิ้นไป ถ้าหากเมื่อไหร่พวกเรายังไม่มีสติปัญญา ยังไม่มีความสามารถ เสียสละละกิเลส คือความโลภะ และโทสะ โมหะออกจากจิตใจให้สิ้นไป พวกเราท่านทั้งหลายก็ยังได้มาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏฏะสงสารอยู่ไม่รู้จักจบจักสิ้น มาทนทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไปกันยืนยาวนาน ไม่รู้จักจะจบวันไหน การท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารไปทุกภพทุกชาตินั้น ก็ไม่แน่นอนว่า จะอยู่ไปในภพชาติอะไรบ้าง ตามอำนาจของการฝึกฝนอบรมตน คนเหล่านั้นได้มาเกิดเป็นคนแล้วได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วในฐานะอันดี เป็นสถานที่จะปลูกฝังคุณงามความดีให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป แต่หากว่าบุคคลได้เกิดขึ้นมาแล้วแต่พากันไปทำให้จิตใจของตนตกต่ำ เศร้าหมองขุ่นมัวเกิดขึ้น เมื่อจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวจิตใจมีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้น ก็เรียกว่าทำให้ตนเองนั้นตกต่ำลงไป จนสามารถถึงพูดจาปราศัยต่างๆก็ดีก็จะพูดไปในทางที่ไม่ดีไม่ควรพูดก็พูด เกิดขึ้นทำให้ผิดศีลธรรมนำให้เสียหลักของมนุษย์จะทำเกิดขึ้น การที่จะทำการงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีหากจิตใจของบุคคลนั้นมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นมาแล้ว เขาจะทำอะไรก็ต้องผิดพลาด ไม่ดีไม่งามจากหลักศีลธรรม ก็จะนำให้เกิดทุกข์ขึ้นเกิดให้มีความเสียหายเกิดขึ้นแก่ตน เขาเรียกว่า บุคคลนั้นมาทำความเสียหาย ทำให้ชีวิตของตนเองตกต่ำชั่วช้าลงไปเรื่อยๆจนได้ไปเกิดในนรกหรือมาเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเกิดขึ้นก็เพราะเหตุว่าบุคคลทำให้ตนเองตกต่ำทำไมเล่าคนจึงตกต่ำไปอย่างนั้นก็อาศัยซึ่งไม่มีสติปัญญา พยุงตนเอง ทำให้กิเลสทั้งหลายนั่นเองเป็นนายหน้าชักพาจิตใจให้ตกต่ำเมื่อจิตใจตกต่ำลงไปแล้วก็จึงทำให้พูดและทำให้ทำอะไรทำให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆคนจึงได้มีความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในภพน้อยภพใหญ่อยู่ล่ำไปไม่มีที่สิ้นสุดลงได้นั่นเอง พวกเราท่านทั้งหลายก็คิดดูสิ บุคคลเกิดมาในปัจจุบันนี้และอดีตผ่านมาก็ดีและอนาคตจะเกิดไปในภายภาคหน้านั้นก็ดี อาจจะมีบุคคลทำความชั่วทำบาปมากมายขึ้นไปเรื่อยๆหากบุคคลนั้นไม่มีสติปัญญาแก้ไขกิเลสในจิตใจของตน จิตใจของบุคคลทั้งหลายก็ยิ่งจะเศร้าหมองขึ้น หากพวกเราพิจารณาดูในปัจจุบันนี้คนจะทำคุณงามความดีตั้งจิตตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ให้อยู่ในศีลธรรมมันมีน้อย แม้การพูดเขาก็เหมือนกันจะพูดอยู่ในหลักศีลธรรมอันจะนำความสุขความเจริญมาให้ก็มีคน นั่น มีคนพูดน้อย การจะทำคุณงามความดีทางด้านกายก็ดีก็มีคนทำน้อยไปในทางที่ถูกต้อง เหตุฉะนั้นเมื่อมีคนทำน้อยอย่างนี้เองความดีของบุคคลก็มีน้อยคนดี คนที่ไม่ดีมันก็มีมาก การคิดอ่านของเขาอะไรก็ดี จิตใจของบุคคลมีความทุกข์ก็คิดอ่านไปนานาต่างๆกัน ทำให้เกิดผิดเถียงขัดข้องกันเกิดขึ้นเพราะด้วยความคิดความอ่านทั้งหลายไม่ตรงกัน การผิดเถียงกันเช่นนั้นเองก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาต่างๆทางด้านวาจาถกเถียงกันก็ทำให้ เกิดแสดงอาการต่างๆทางรูปร่างกายดูแล้วไม่ดูไม่สวยไม่งาม ท่าทางต่างๆที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นบุคคลมองซึ่งกันและกันก็มีความทุกข์ เพราะตนเองทำให้เกิดทุกข์ถ้าบุคคลอื่นเขาฉลาดก็ตนเองเป็นคนเสียหาย ที่แสดงอาการต่างๆกับบุคคลอื่นทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นแก่ตนเพราะตนเองไม่ฝึกฝนอบรมตน บุคคลทั้งหลายเหล่านี้เองทำให้เกิดความวุ่นวายไม่สงบอยู่ที่ไหนก็ดี แม้จะอยู่ในบ้านในช่องก็ดีอยู่ในสังคมทั่วไปนั้นก็ดี หรืออยู่ในวัดในวาอาวาสสถานที่ทางใดก็ดีเกิดถกเถียงผิดกันมีความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้น ก็เพราะอาศัยจิตใจตกต่ำ จิตใจนั้นขาดสติปัญญาอบรม จึงให้จิตใจอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม นี่เป็นหลักสำคัญคนเราเกิดขึ้นมานั้น เมื่อมันเป็นเช่นนี้มันก็มีความทุกข์ความเดือดร้อนสิโลกมันอยู่ที่ไหน ถ้าไปอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดบ้านใดเมืองใดที่ไหนก็ตามประเทศไหนก็ตาม ถ้าบุคคลมีความชั่วเลวทรามด้านจิตใจแล้วก็จะไปทำให้สถานที่ต่างๆประเทศโน้นประเทศนี้วุ่นวายเกิดขึ้น หรือบ้านน้อยเมืองใหญ่บ้านใดเมืองใดก็ดีวัดวาอาวาสที่ไหนก็ทำให้ เกิดความวุ่นวายสับสนไม่มีความสงบสุขเกิดขึ้น ก็อาศัยซึ่งบุคคล จิตใจตกต่ำจิตใจทุกข์จิตใจมีความเดือดร้อนวุ่นวายนั่นเองถูกกิเลสเหยียบย่ำยีจิตใจความโลภะเกิดขึ้นก็มีโทสะความโกรธความเกลียดเกียดแค้นพยาบาทอาฆาต ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นก็เพราะมาจากจิตใจทั้งนั้น ถ้าพวกเรามาพิจารณาดูแล้วแม้พระภิกษุสามเณรก็ดีหรือคณะสัตยาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ดี ถ้าจิตใจของเรามีความตกต่ำแล้วมันก็จะมีแต่ความบอบช้ำและมีความเศร้าหมองมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่มีความสุขอะไรในจิตใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ฉะนี้แหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายและท่านสาธุชนทั้งหลายคนเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้ จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีประเทศใดก็ตาม อยากให้พากันฝึกฝนอบรมคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนมันจึงจะเป็นผลเป็นประโยชน์ในชีวิตที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เราอยากพยุงตนเองให้เจริญรุ่งเรืองใครทั้งหลายก็จะมาพยุงตนเอง ถ้าหากตนเองไม่ฝึกสติปัญญา ตรวจตาดูตนเอง เพื่อจะแก้ไขปลดเปลื้องสิ่งไม่ดีไม่งามมาละออกจากตน ไม่มีคนอื่นจะละให้เราในโลกนี้ แค่มีครูบาอาจารย์ตักเตือนแนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงธรรมะ เป็นข้อให้ไปคิดไปอ่านก็ดีแต่บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นไม่พากันนำไปประพฤติปฏิบัติ ผลออกมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เหตุฉะนั้นแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ ก็เหมือนกัน พระพุทธองค์ตรัสเทศนาแนะนำสั่งสอนชี้หนทางให้เดินให้ปฏิบัติแต่สาวกทั้งหลายก็ดีสาวิกาทั้งหลาย ชาวพุทธบริษัททั้งหลายนั้นหากไม่น้อมนำธรรมะนำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสเทศนานั้น ไม่ไปปฏิบัติไม่ฝึกหัดตนเองแล้ว ผลมันก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่ได้ประโยชน์อะไรในการฟังธรรมนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ เหตุฉะนั้นคนเกิดอยู่ในประเทศอินเดียทุกข์ไร้เข็ญใจอนาถาก็ดีโกรธเกลียดเคียดแค้นกันอยู่ก็ดีหน้าเศร้าหมองขุ่นมัวไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งหลายเหล่านั้น ก็ต้องอาศัยซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นไม่น้อมนำธรรมะไปประพฤติปฏิบัติเมื่อฟังธรรมสั่งสอนแล้วจึงทำให้เขามีความอับเฉา มีความทุกข์ยากลำบากหน้าเหี่ยวแห้ง หน้าไม่แช่มชื่นเบิกบาน เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายถ้าเมื่อมามองดูแล้วเราก็จะเห็นชัดเจนอย่างนั้น เนี่ยบ้านเมืองพวกเราก็เหมือนกันถ้าหากบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนแล้วปล่อยปละละเลยไปตามอำนาจของกิเลส ให้มันเหยียบย่ำยีจิตใจของตนเองแล้วมันก็เกิดความวุ่นวายก็เหมือนกันอยู่ในประเทศเมืองของเรา แม้จะฟังครูบาอาจารย์ตักเตือนแนะนำสั่งสอนแค่ไหนแค่ไหนเขาก็มานำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของตนผลมันก็ไม่ได้อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะก้าวหน้าขึ้นมา เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อพิจารณาดูแล้วครูบาอาจารย์ หลวงปู่ทั้งหลายก็ดีท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงดำรงตนเองให้ถึงมั่น ให้เหนียวแน่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็ได้บรรลุคุณงามความดีได้จิตใจมีความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นแก่ท่าน อันนั้นแหละพวกที่มีความเคารพพวกมีความจิตใจตั้งมั่นผ่านฝ่าพันอุปสรรคทั้งหลาย ถ้าทำความภาคความเพียรประโยคพยายามหาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องกิเลสออกจากดวงใจของท่าน ท่านจึงได้รับผลรับประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติ หากพวกเราไม่ฝึกหัดตามคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วเราจะไปฝึก จะทำอย่างไรชีวิตของเราจะไม่เสียเปล่าประโยชน์ไปหรือที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ชนี้ นี่เป็นเรื่องของพวกเราท่านทั้งหลายจะพากันพินิจพิจารณาตรวจตาดูดีๆให้ถี่ถ้วน อาการปฏิบัติของตน มันได้ผลได้ประโยชน์บ้างไหมหรือมันตกต่ำรั่วไหลลงไปในที่ต่ำอยู่ไม่มีก้าวหน้าขึ้นไป ในข้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านและคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มาดูจิตใจของตนเองมาวัดจิตวัดใจเรียกว่ามาวัด คำว่ามาวัดก็คือมาวัดจิตวัดใจของตนเองจิตใจมันตกต่ำลงไปหรือจิตใจมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป จิตใจของเรามีความทุกข์ความเดือดร้อนหรือจิตใจของเรามีความแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส เราก็ต้องมาดูมาวัดมาดูที่ทำอะไรลงไปก็ดีทำความเพียร พูดคุยกันก็ดีมันให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปไหม การคิดการอ่านภายในจิตใจนั้นพยุงจิตใจของตนเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปไหม หรือทำให้จิตใจของตนเองเสื่อมลงไปทุกวันทุกวัน ในข้อทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ควรทุกท่านทุกองค์ก็ดีและทุกคนก็ดีควรพินิจพิจารณา น้อมเข้ามาสู่ตนเหตุฉะนั้นบุคคลใดพากันฝึกฝนอบรมตน นี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะพากันประพฤติปฏิบัติ ถ้าหากเราไม่ฝึกหัดตนเองไม่มีใครจะฝึกหัดได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ดีไม่ฝึกหัดดัดแปลงตนเองไม่มีใครจะฝึกหัดได้ ไม่มีใครจะแก้ไขกิเลสในใจของพวกเราได้ก็เป็นตนตัวของเรานี่เองเป็นผู้แก้ไข เหตุฉะนั้นตนเองปรารถนาในสิ่งใดปรารถนาในความสุขหรือปรารถนาในความทุกข์ ก็ควรที่จะพินิจพิจารณาดูอย่างนั้นก็จะเข้าใจ ถ้าหากเราปรารถนาซึ่งความทุกข์นั้นมันไม่ยาก ความทุกข์ความเศร้าหมองขุ่นมัวไม่ยาก เหมือนกับบุคคลลงจากบนภูเขา จะลงภูเขานั้นมันง่าย ดีไม่ดีเลยต้องวิ่งลง เพราะมันลงทางต่ำ หรือลงบันไดบ้านก็เหมือนกันมันลงง่ายๆ นี่พวกเราท่านทั้งหลายคิดดูสิ การลงไปในที่ต่ำนะมันลงไปง่ายไปง่ายเหลือเกิน จิตใจที่ตกต่ำบอบช้ำก็ดีทุกข์ยากลำบากก็ดีคิดไปในทางที่ไม่ดีกับเพื่อนกับฝูงก็ดี คิดไปในทางที่ไม่ดีกับตนเองนั้นก็ดีมันคิดง่าย มันปรับปรุงไปง่ายไปในทางที่ต่ำ เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอนเอาไว้ว่าถ้าฝนตกลงมาก็ดีบนภูเขา ของสกปรกโสโครกทั้งหลายก็ย่อมไหลลงไปในที่ต่ำชั้นใดก็ดีแม่น้ำทั้งหลายก็ดีมันจะสกปรกแค่ไหนก็ตาม มันไหลไปตามแม่น้ำเส้นเล็กเส้นน้อยก็ดีลงไปเส้นใหญ่แม่น้ำไหลลงไปสู่ทะเล เมื่อตกลงไปทะเลแล้วไปสับสนปนกันสกปรกทั่วไป นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลายน้ำทะเลสกปรกก็มาจากสายแม่น้ำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้ น้ำทะเลไม่ใสสะอาดตามริมฝั่งก็ดี นี่ก็อาศัยซึ่งว่าความสกปรกไหลมาทั่วไป ชั้นใดก็ดีจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราปล่อยวางให้แต่กิเลสเหยียบย่ำยีจิตใจกิเลสน้อยกิเลสใหญ่ก็ดี มันก็พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ ปล่อยให้มันใหญ่โตขึ้นมามันใหญ่โตขึ้นมามันจึงพูดออกมาทางปากผิดเถียงกันได้มันใหญ่โตก็จะทุบจะตีจะกัดจะแทงจะฟันกันฆ่าฟันลันแทงกันวุ่นวายขึ้น นี่เราปล่อยให้มันใหญ่โตมโหฬารขึ้นไปอย่างนั้นกิเลสมันเหยียบย่ำยีจิตใจ เวลาเราจะแก้ไขแล้วมันแก้ไขยากเพราะมันใหญ่โตเหลือเกิน กิเลสมันยิ่งใหญ่ มันครอบงำย่ำยีเอาคนอยู่ในโลกอยู่ในกำมือของมัน ประเทศใดเมืองใดที่ไหนก็ดีถ้าหากกิเลสความโลภความโกรธความหลง ครอบงำย่ำยีจิตใจเขาแล้วเขาจะดุร้าย มีความร้ายแรงเกิดขึ้นวุ่นวายเกิดขึ้นกิเลสนี่ทำให้มีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งบ้านทั้งเมืองเลยทีเดียว มันจะไปอยู่ที่ไหนมันก็วุ่นวายหมดในโลกนี้ไปอยู่ประเทศไหนก็วุ่นวายมันไม่สงบนี่กิเลสมันเป็นอย่างนั้น พวกเราท่านทั้งหลายควรที่จะดูกิเลส เราไม่ปรารถนายุ่ง มันมายุ่งกับเราหรือเราไปยุ่งกับมัน แต่ที่จริงก็เรานี่แหละไปยุ่งกับมัน จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนี่เองเหมือนกับทะเลหลวงมหาสมุทร อารมณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมหาสมุทรนั้นของสกปรกทั้งหลายไหลลงไปตามแม่น้ำนั่น มันก็ลงไป มหาสมุทรทะเลหลวงรับเอาหมด กอบโกยเอาหมด ชั้นใดก็ดีจิตใจของพวกเรานั้นก็เหมือนกัน อารมณ์ต่างๆมันมาทางใต้ทางเหนือก็ดีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดี เครื่องสัมผัสทั้งหลาย มันรวบรวมลงไปอยู่ในจิตใจหมดจิตใจนั่นก็ ควบคุมเอาหมดกอบโกยเอาหมด เหมือนกับตะกร้าของสกปรกทิ้งลงไปในนั่นหรือถังขยะ ของสกปรกทั้งหลายทั้งมีพิษมีภัยก็ดีเขาทิ้งลงในถังขยะ อะไรต่างๆเขาก็ทิ้งลงไปในนั่นของสกปรกของเศษต่างๆมันก็เหม็น เน่าเหม็นโขงอยู่ในถังสกปรกลงไปมากๆเข้าไปทิ้งลงไปมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสกปรก ใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้ามันรับเอาอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ของไม่ดีมันก็ยิ่งรับเอาไว้มากรับไปเท่าไหร่รับไว้เท่าไหร่ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ดี สิ่งไม่ดีทั้งหลายมันรับเอาหมดมันก็เป็นภาระ มันแบกมันหามอยู่จิตใจมันก็เลยรับทุกข์วุ่นวายอยู่ไม่มีความสงบสุขเลยจิตใจมันมีความทุกข์อย่างนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราไม่อยากทุกข์ทำไมจึงปล่อยให้ตนเองมีทุกข์ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญ ที่พวกเราจะพากันหาวิธีแก้ไข เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ให้ชำระจิตใจของตนเพื่อจะให้มันสะอาดผุดผ่องใสผ่องแผ้ว ขาวรอบบริสุทธิ์ มันจึงจะมีความสุขความสบายไปอยู่ที่ไหน ในข้อนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเป็นเรื่องที่สนใจในการนักปฏิบัติ เดี๋ยวนี้เรามาปฏิบัติเพื่อฝึกหัดชำระกิเลสออกจากใจให้บริสุทธิ์ ทั้งพระภิกษุสามเณรก็ดีวาสกวาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลาย จุดหมายปลายทางนักปฏิบัติ เป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวคือเรื่องอยากชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ให้หมดจด ให้ขาวสะอาด ให้เยือกเย็นให้แช่มชื่นเบิกบานรื่นเริงอยู่ ในคุณธรรม เราจะทำกันอย่างไร แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพยายามแก้ไข อย่าใจร้อนเกินไปทำความเพียร ใส่สติปัญญาพินิจพิจารณาอะไรเกิดขึ้นอะไรตั้งอยู่อะไรดับไป หาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องตนเองนั่นแหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆสังเกตค่อยๆพิจารณา ว่าเราจะหาวิธีแก้ไขยังไงก็เรียกว่าหาวิธีทำความสะอาดจิตใจ เมื่อหากพวกเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความภาคความเพียรประโยคพยายามอยู่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนไปแห่งหนตำบลใดที่ใดก็ดี มีความภาคความเพียรอยู่แล้วก็สามารถที่จะขัดเกลากิเลสของตนเองให้บรรเทาเบาบางลงจากจิตใจได้ จิตใจก็จะสบายขึ้นมีความสุขขึ้นนั่นเองเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตน เมื่อทุกคนมีความปรารถนาเช่นนั้นก็ต้องตั้งจิตตั้งใจสิฝึกฝนอบรมสติปัญญาให้ว่องไวให้เฉลียวฉลาด เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นสอนสรรเสริญเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดจึงจะเป็นคนมีความสามารถเสียสละกิเลสออกจากใจของตนเองได้ หรือสอนใจของตนเองนั้นให้รู้กิเลสได้ ให้มันรู้ด้วยตนเองของมัน มันก็จะปล่อยจะวางของมันเอง เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายจุดหมายปลายทางของเราเป็นอย่างนั้นนักปฏิบัติ เมื่อมาฝึกหัดหลายครั้งหลายคราวก็ดีหลายวันหลายเดือนก็ดีหลายปีเกิดขึ้นมาแล้วก็มีจุดนี้จุดมุ่งหมายคือจุดอยากพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไป ไม่ให้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ภพน้อยภพใหญ่ จะภพไหนได้เกิดขึ้นมามันก็มีความทุกข์อยู่อย่างเดิมเพราะมันทุกข์อยู่ที่ใจ ร่างกายมันก็มารับทุกข์อีกพร้อมกันอยู่ด้วยกัน ทุกข์จริงๆก็ไปทุกข์อยู่ที่ใจเพราะกิเลสมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่กายของตน เหตุฉะนั้นทุกคนเมื่อมาพินิจพิจารณาเห็นอย่างนี้ เราก็ต้องไปดูที่ใจของเราสิ เราจะกลั่นจะกรองก็ดีให้มันสะอาด ตั้งแต่น้ำมันสกปรกน้ำในลำห้วยก็ดี น้ำที่ไหนมันสกปรกก็ดีเขาก็ต้องมากันมากรอง มาต้ม มากันมากรองมันก็ยังขาวสะอาดขึ้นมาได้พอได้ล้างถ้วยล้างชาม เนี่ยกันกรองละเอียดจริงๆมันก็ใสสะอาดได้ทำให้ดื่มกิน ก็ดีจะล้างถ้วยล้างชามล้างมือซักผ้าซักผ่อนก็ดีมันสบายใจน้ำมันสะอาดบริสุทธิ์ ดื่มก็สนิทใจดื่มแล้วก็ไม่คิดไม่เคือง ดื่มอิ่มสบายหายความหิวความกระหายของตนนั้นให้มีความสุขได้ ชั้นใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายจิตใจของพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าหากมันยังขุ่นมัวเศร้าหมองมีกิเลสอยู่มันก็ยังไม่สะอาด มันยังไม่มีความสุขอย่างเต็มที่นั่นเองยังไม่สนิท เหตุฉะนั้นเราต้องคิดค้นหาวิธีแก้ไข กลั่นกรองกิเลสออกจากจิตใจของพวกเรา นั้นก็เหมือนกันต้องอาศัยสติปัญญาสอดส่องมองเข้าไปดูความคิดความอ่านของจิตใจหรือความทุกข์ความสุขของจิตใจหรือจิตใจเศร้าหมองเพราะเหตุอะไร จิตใจแช่มชื่นเพราะเหตุอะไรเราต้องดูกิเลสในตรงนี้ มันจะมีนิดๆหน่อยๆก็ดีหรือมันมีมากเราก็ควรที่จะสังเกตให้รู้ให้เห็น ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นใครจะรู้จะเห็นเรา จะเห็นจิตใจของพวกเราคนอื่นมันไม่เห็น มันดุคนละจึงจะเห็นมันโกรธมันเกลียดมันด่ากันผิดเถียงกันจะทุบจะตีกันจึงเห็นตัวใหญ่ถึงขนาดนั้น กิเลสถ้ามันตัวเล็กๆมันต้องดูเอาเองอยู่ที่ตนเอง ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่พอดูได้ก็ต้องดูมัน ถ้าจะปล่อยปละละเลยมันไม่ได้ ปล่อยปละละเลยมันก็ยิ่งลุกลามขึ้นมามันก็ยิ่งใหญ่ เหตุฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตใจมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะปล่อยว่าวันนั้นวันนี้จึงจะนั่งภาวนาวันนั้นวันนี้จึงจะพิจารณาสอดส่องมองดูอารมณ์เกิดขึ้นภายในจิตของตน ไม่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่มันก็ลุกลามขึ้นมาเรื่อย มันใหญ่โตขึ้นมาแล้วก็สู้มันไม่ไหวกิเลส มันยิ่งใหญ่เหตุฉะนั้นเราแก้ไขกันอยู่เรื่อยๆมันก็ต้องค่อยเบาบางลงไปเรื่อยๆเพราะอยู่กับความภาคความเพียรของบุคคล มีความตั้งใจ อย่าไปวุ่นวายอะไรกับมันเถอะในโลกนี้ ไม่มีที่สิ้นสุดเราจะวิ่งตามโลกนะ เราจะวิ่งตามโลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกนี้ เราอยู่ในโลกนี้เราอยู่ด้วยกันในโลกนี้ก็ดี เราจะอยู่ด้วยกันแบบไหนจึงจะมีความผาสุกปฏิบัติกันอย่างไรจะมีความผาสุก ควรที่จะพิจารณาอย่างนั้น คนเรานี่อยู่ที่ไหนอยู่ด้วยกันแบบความร่มเย็นเป็นสุขมันก็มีสุขขึ้นมาพักหนึ่ง ดีขึ้นมา วันนี้เรามาพินิจพิจารณาดูจิตของตนเองชำระจิตของตนให้มาวางจากกิเลส มันก็ยิ่งสุขขึ้นมาชำระด้วยตนเองคนอื่นไม่ชำระให้เรา เมื่อเราดูแล้วทำไมจิตใจของเราแช่มชื่นทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน ก็รู้แล้วว่าตนเองนี้ปล่อยวางกิเลส ไม่ยุ่งกับกิเลสมันจึงมีความแช่มชื่นเบิกบานเกิดขึ้น จิตกำลังมีความสุขแช่มชื่นเบิกบานนั่นแหละไม่มีความเศร้าหมองกิเลสมันก็เหมือนไม่มีเพราะมันดับทุกข์ไป เมื่อจิตใจแช่มชื่นเบิกบานแล้วก็ไปดูที่จิตใจของหญิงแช่มชื่นเบิกบานเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุมีความรู้อยู่เข้าใจมีสติปัญญาพร้อมมูลบริบูรณ์หรือ รู้รอบคอบของกิเลสนาต่างๆหรือกองสังขารทั้งปวงทั้งหลายเหล่านั้นรู้รอบคอบเข้าใจแจ่มแจ้งหรือ จิตใจของตนเองจึงแช่มชื่นเบิกบาน จึงเป็นพุทโธเกิดขึ้นเพราะเราอยากได้พุทโธเราก็ต้องค้นหาพุทโธให้ได้ จะได้มากได้น้อยแล้วแต่สติกำลังปัญญาของตน ที่จะพินิจพิจารณาให้เห็นจริง ถ้าจิตใจของพวกเราไม่หยุดนิ่ง ไม่สงบแล้วเราก็ดูไม่ได้เราจึงได้ฝึกฝนอบรมจิตใจ เมื่อจิตใจของเรานิ่งเราจะได้หาวิธีละกิเลส ละกิเลสได้เบาบางลงไปก็ตามกำลังความสามารถของตนเหตุฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน พระภิกษุสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลาย ควรใช้สติปัญญาตรวจตาดูตนเองชำระจิตใจของตนเองด้วยตนเองอย่าไปให้คนอื่นมาชำระ เพราะเราต้องการความบริสุทธิ์ต้องการความสุขให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน เหตุฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้ยินได้ฟังแล้วก็ขอให้พินิจพิจารณาน้อมนำธรรมะนี้ไปปฏิบัติ และคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายก็ดี เมื่อน้อมนำธรรมะไปปฏิบัติตามกำลังความสามารถของตนแล้ว ผลก็จะได้รับตามกำลังความปฏิบัติของตนก็จะได้รับความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนเหตุฉะนั้นการบรรยายธรรมมาก็เห็นเวลาพอสมควร ก็ขอยุติการบรรยายธรรมไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แต่นี้ต่อไปก็ตั้งใจทำความสงบ